สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่วงรีวิวไพ่กันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ladies Fortune Tarot นะคะ วันนี้จะมารีวิวไพ่ค่ะ เป็นไพ่ที่แบบกองใหญ่มากเนี่ยทุกคนดู คือแบบขนาดกล้องตั้งเอาไว้เนี่ย ดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ก็จะเป็นแบบว่าตั้งกล้องลำบากกันนิดนึงวันนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากกล่องไพ่ใหญ่มากๆ โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวไพ่กันในสำรับ อ่า บาบาร่า มูเร่เหรอ <laughs> ชื่อเขาน่าจะอ่านว่ามูเร มูเร่ไหมคะ ไม่แน่ใจนะ อืม ชื่อเด็กนี้ชื่อว่า Your Tarot Your Way Tarot Made Easy นั่นเองนะคะ นี่ ตัวนี้ได้มาในราคาประมาณ เอ่อ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด จากอังกฤษเหมือนกัน มาพร้อมกันกับเซต อ่า ไลเซียทารอตที่รีวิวไปคลิปแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าการ์ดเด็กนี้จะมีความตื่นเต้นอะไรให้เราลุ้นกันบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ แง ทำไมแกะไม่ออก โอ้ยเล็บก็ไม่ค่อยมี ขออนุญาตบ่นๆ การแบบว่าที่ส่งมานะคะ ก็จะมีรอยแบบว่า นี่ มีรอยบุบเข้าไปบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าให้อภัยได้นะจ๊ะ โอ้ย เราแกะไม่ออกอะแก โอเค ได้แล้วนะคะ <laughs> หา อ้าว เศษไปไหนคะเนี่ย มาค่ะ มาค่ะ มาอัดกันต่อ พอดีเมื่อกี้นี้ ลูกแมวก่อกวนนิดนึงนะคะ แกะอันบ็อกกันเลย ทำไมแบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกล่องใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน ค่อยๆดึงออกมา อืม บาบาร่า มูเร่ ออกเสียงอย่างนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจจ้า ขออนุญาตเก็บซีลแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มากันเลย ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ เอากลับหัวไปอีก เดี๋ยวกลับใหม่ให้นะคะ <laughs> Tarot Made Easy นะคะ ข้างๆเขียนว่า อ่า ยูจีน สมิธ นะคะ ก็คือ include a seventy-eight card deck and two hundred sixteen page book นะคะ โอเคค่ะ เรามาแกะกล่องดูกันเลยว่าเขามีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราบ้าง อืม เป็นกล่องยังไงนะทุกคน มาลุ้นกันเลยค่ะ อืม โอ้โห ข้างในนะคะ ให้ดูว่าไม่มีอะไรหลงเหลือซ่อนอยู่นะคะ เก็บกล่องแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล่องไว้ <laughs> อีกทางหนึ่งดีกว่า มากันค่ะ ก็จะมีหนังสือแถมมาให้เล่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกันใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาต นี่นะคะ มีหนังสือเล่มใหญ่ๆแบบนี้ เล่มใหญ่มาก แบบว่าต้องขออนุญาตตั้งกล้องแบบมุมใหม่เลยนะคะ เพราะว่าหนังสือค่อนข้างเล่มใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูเนาะ ขออนุญาตหันมุมนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้นี้ ตั้งกล้องไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าไซส์หนังสือใหญ่และยาวเกินไปนะคะ มาค่ะ เปิดหนังสือกัน Your Tarot Your Way นี่นะคะ ก็จะมีแบบคำแนะนำต่างๆ เอาไว้ให้อะเนาะ มาต่อกันค่ะทุกคน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ Nine of Cup นะคะ อ่า ข้างในเป็นเล่มสีขาวดำนะคะทุกคน แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือคิดว่าภาพของ ของไพ่ตัวเนี้ยนะคะ คิดว่าน่ารักดี ก็เลยซื้อมาเพราะว่าเห็นมีของ เอ่อ หมอดูท่านอื่นเขาก็ใช้กันนะคะ ไปเห็นก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย น่ารักจังอยากได้บ้าง ดูบ้องแบ๊วน่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดี The Devil อืม ก็จะมีหลักวิธีการอ่านไพ่นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษไม่ใช่แบบว่ายากเลยนะคะ เป็นโทนง่ายๆนะคะ ก็ตามนี้นะคะ นี่ก็จะมี Tarot Guidance with a personal touch นะคะ ออกเสียงถูกไหม <laughs> คนนี้นะคะ คือคนที่เขียนไพ่ใบนี้ขึ้นมา ให้ดูหน้าเขาใกล้ๆค่ะ คุณบาบาร่า มูเร่ ออกเสียงถูกไหมวะ กลัวอายตรงแบบออกเสียงชื่อเขาไม่ถูกนี่แหละ โอเคค่ะ เอาหนังสือไปเก็บ หนังสือไปเก็บเนาะ เอาหนังสือไปเก็บแล้วนะคะ เราก็เอาไพ่มาเปิดดูกัน นี่นะคะ ให้ดูว่ารูปหน้าของหล่อนนั้นน่ารักกันเบอร์ไหน อื้อหือ ในกล่องไม่ได้มีอะไรให้ไว้นะคะทุกคน ก็แค่ใส่ไพ่มาพร้อมกับกล่อง ยังต้องไปหาที่เก็บด้วยนะ อันนี้คือข้างหลังของไพ่นะคะ จะมีการซีลมาให้เราอย่างดี ซึ่งเราก็ต้องแกะกันอีกแล้ว <laughs> skill ในการแกะซีลของเราเนี่ยไม่ค่อยจะแบบดีเลย <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอ๊ะ ทำไมแกะไม่ได้ <laughs> เล็บก็ไม่มี โอ้ย โอเคได้แล้วนะคะ ดีใจ <laughs> ดีใจที่แกะซีลออกนะคะทุกคน ขออนุญาตเก็บซีลก่อน อืม อื้อหือ มาแบบน่ารักกรุ่งกริ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ <laughs> เฮ้ย น่ารักมากเลยอะทุกคน ใบแรกนะคะ The Fool ค่ะ เราจะไม่อธิบายละ The Fool นี่คือไพ่ที่แบบอิสระสุดยอดนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ต่อไปค่ะ The Magician เห็นกันชัดไหมทุกคน ต่อไป The High Priestess นะคะ The Empress ตึงตึง The Emperor The Hierophant นะคะ The Lover ค่ะ เออ ไพ่กองนี้คือสวยจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น แบบว่าสวยอะทุกคน ชอบเลย แล้วก็เป็นแบบกระดาษไพ่แบบว่าสับง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังง่ายอะไรอย่างงี้ เพราะว่าไพ่สวยๆบางอันคือสับยากนะทุกคน เพราะว่าแบบพอเราลองสับอีกแบบหนึ่งปุ๊บคือพังเลยนะคะ ขอบไพ่เนี่ยจะแบบพังเป็นเนื้อสีขาวแบบลื้นขึ้นมาจากไพ่เลย ซึ่งก็แบบบางทีก็สับแรงไม่ได้นะคะ ไพ่ที่สวยๆเนาะ The Death นี่ก็พูดซะน่ากลัว Temperance ค่ะ ไปกันต่อแบบเร็วๆ The Sun Judgment แหมจะมาประกาศข่าวดีให้ฉันหรอ The World ไปอีกจ้า จริงๆไพ่ตัวนี้ก็คล้ายๆกันกับอ่าพวกไพ่ยิปซีต้นสำนักของไทยนะนะคะ ก็คือไม่ได้ถือว่าอ่านยากเลยนะ ตัวนี้เป็นแบบเริ่มแบบเบสิกเบสิกเลย แล้วก็ไพ่น่ารักนะคะ อ่านง่ายด้วย Eight of Swords ค่ะ เด็กถือดาบ Eight of Pentacles อืม ไพ่ไม่ได้มีการเรียงอะไรมาเลยนะคะทุกคน Two of Cups ค่ะ ฉันอยากมี Two of Cups กับคนที่ฉันชอบ ใครๆก็ต้องคิดอย่างนี้แหละ แต่ทำไมรู้ไหม แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้สักที เพราะว่าเขาเป็น Two of Swords อยู่ สองดาบ ต่อไปนะคะ Two of Pentacles ค่ะ ไพ่ของความแบบลังเลใจ ตัดสินใจไม่ได้สักที ไม่เลือกสักทีแก วนๆๆไปอยู่เนี่ย Three of Wands สามไม้เท้าค่ะ ไม่ต้องพูดเนาะ รื่นเริงขนาดนี้ ดูจากไพ่ แต่รื่นเริงเราต้องเจออะไรเจ็บปวดหัวใจแบบนี้ ไม่เอานะเธอ <laughs> Three of Pentacles ค่ะ สามเหรียญ สามเหรียญ Four of Wands ว้าว ใบนี้ก็สวย สวยน่ารักเลย อ้าว ทำไมเป็น Four of Cups อีกแล้วล่ะ เธอนี่แบบเลือกเยอะจริง อะไรก็ไม่เอา Four of Swords ค่ะ สี่ดาบนอนตายแน่นิ่งมาก Four of Pentacles เป็นไพ่ที่แบบ อืม ก็ยังต้องคิดอะนะ เรื่องเงิน <laughs> ต้องชั่งใจดูอยู่นะ อ่า ห้าไม้เท้าค่ะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยคือเท แทบจะเทเลย เหนื่อย Five of Swords ค่ะ ห้าดาบ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ไพ่เรา เราจะรีวิวแบบว่าไม่ให้มันยืดเยื้อมาก เพราะอะไร โอ้ย ข้าแต่พูด ไม่เคเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเอาความรักมาให้เธอ Six of Cups ค่ะ น่ารักไปอีก ชอบอะ ชอบ Six of Swords นะคะ Six of Pentacles หกเหรียญ ก็ยังมีการแบบได้เท่าๆกันนะ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าเนาะ อ่ะ ไปจ้ะ คนที่มีตัวเลือกเยอะทั้งหลาย หลายเรื่องเหลือเกิน เรื่องงาน เรื่องผู้หญิง เรื่องผู้ชายเนี่ย มีให้เลือกไม่ซ้ำหน้ากันเลย Seven of Cups ค่ะ เจ็ดถ้วย เก้าไม้เท้านะคะ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจะจะเป็น เก้า ใกล้จะสิบไม้เท้าอยู่แล้วมั้ง ต่อไป Nine of Cups ค่ะ เก้าถ้วย เป็นไพ่ที่ยังต้องใช้ความคิดอยู่นะคะ Nine of Swords คิดเยอะเหลือเกินใบนี้ นี่ก็เก้าเหรียญ Ten of Wands ไม่ไหวแล้วจ้า เหนื่อยมาก เฮ้อ ไพ่ของความสมหวังนะคะ Ten of Cups สิบถ้วยค่ะ แต่พอมีความสุขแล้วมาเจอ Ten of Swords สิบดาบนี่ ไม่เค ตายแล้ว ตายแล้วเกิดใหม่ยังง่ายกว่า <laughs> เจอสิบดาบเนี่ย เหมือนเวลาถาม จะถูกเลขไหมคะ ออกสิบดาบปุ๊บ โอ้ย ไม่ต้องฝันเลยจ้ะเธอ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ย ไม่มี แทบไม่มี Page of Cups ค่ะทุกคน Page of Swords นะคะ Page of Pentacles ค่ะ อ่า ตัวนี้เพจเนี่ยเป็นมหาดเล็กนะคะ มหาดเล็กถือเหรียญ ถือถ้วย ถือดาบอะไรว่ากันไปเนาะ ถือไม้เท้า แต่ว่าถ้า Knight Knight จะเป็น อ่า อัศวินค่ะ อัศวินถือไม้เท้า Knight of Wands Knight of Cups ก็อัศวินถือถ้วย เดี๋ยวเขาจะเอาความรักมาให้เธอนะจ๊ะ Knight of Swords Sword ก็คืออัศวินถือดาบ มุ่งหน้าสู้เพื่อเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ Queen of Wands เจ้าแม่ของความถึกทน ทำงานเก่ง เป็นหญิง strong แต่เราก็อยากจะเป็น Queen of Cup ของผู้ชายในฝันของเรานะคะ <laughs> ที่สำคัญนะคะ เรายังเป็นคนแบบแน่วแน่เด็ดขาดด้วย เพราะอะไร เราเป็น Queen of Swords ค่ะ เราเป็นชนีแห่งการต่อสู้ และที่สำคัญก็คือ เราต้องเป็นชนีที่มีเงินด้วยนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญ ต่อไปก็จะเป็นไพ่ King นะคะ ก็คล้ายๆกันแหละ แค่เปลี่ยนจากคุณผู้หญิงเป็นคุณผู้ชายนะคะ King of Cup เขาชอบฉันหรือเปล่าอะ ถ้าออก King of Cup นี่ชัวร์ปาบ เขาชอบเธอนั่นแหละ King of Swords ค่ะ เขาก็เป็นคนเด็ดขาดเหมือนกัน มีความยุติธรรมนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความมีศักดิ์ศรีของเขา อันนี้ก็คือ King of Pentacles นะคะ โหย ใครได้ผู้ชายคนนี้รวยจ้า โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวไพ่สำรับ Tarot Made Easy นะคะ Your Tarot Your Way ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ โดยรวมถือว่าไพ่น่ารักแบบใช้ได้เลยนะทุกคน คือแบบน่ารักจริงๆนะคะ พยายามที่จะไม่อยากจะพูดมากแล้ว ก็คือเก็บเสียงไว้อัดคลิปอื่นบ้าง เพราะยังเหลือไพ่อีกหลายสำรับเลยที่คิดอยากจะเอามารีวิวให้ดูกันนะคะ เพราะว่าคือบางคนก็อาจที่ชอบดูดวงก็คืออาจจะเป็นคนชอบแบบสะสมไพ่อะไรอย่างนี้เหมือนเพื่อนเราด้วย ก็คือเพื่อนเราก็ชอบไพ่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้อ่านเป็นนะคะ เขาก็แบบอยากได้รีวิวเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตามนี้เลยจ้า ถามสิ ถ้า ถ้าแบบจับเนี่ยแบบพอดีมือไหม อันนี้ก็ว่ามือก็ใหญ่อยู่นะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน สับแบบยังไงอะ อย่างเงี้ยก็ได้ อย่างเงี้ย นะคะ หรือว่าบางคนเขาสับกันยังไงนะ เขาสับกันอย่างเงี้ยป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรนะ ที่เขาสับกันแบบสับคล่องๆอ่ะ เนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ สับแบบนี้ก็สับได้นะคะ ไพ่ตัวนี้ก็คือคล่องแน่นอน โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ช่อง เอ่อ Lady Fortune Tarot เรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ และหากถูกชะตากด Subscribe ได้ด้วยนะคะ <laughs> จะขอบคุณมากเลยค่ะ ใครติด ใครสนใจนะคะ ติดอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ในราคาที่ อ่า ประหยัดแล้วก็ไม่หนักจากกระเป๋ามือเกินไปนะคะ <laughs> ไม่ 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 ไม่ทำให้กระเป๋าตังค์บอบบางเกินไปนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะ อ่า Ladies Fortune Tarot ได้เลยนะคะ ทัก inbox มาเลยว่าอยากได้แพ็กเกจไหนนะคะ เดี๋ยวจะเอาราคาไปใส่ไว้ในนั้นให้แล้วกันนะคะ เป็นค่าบริการ ค่าครูแล้วกันเนาะ ก็โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ ก่อนจะเป็นอะไรก็ตาม เราจะต้องเป็น Queen of Pentacles กันค่ะ เราต้องรวย